สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงขั้นตอนการสมัครบัตรสิทธิประโยชน์กลุ่มรถโดยสารสาธารณะประเภทบุคคลธรรมดา มีวิธีสมัครง่ายๆสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งกรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ หลังจากนั้นนะคะ มายืนยันตัวตนที่เซียร์รังสิตนะคะ โดยก่อนที่จะกรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์นะคะ ขอให้ทุกท่านเตรียมเอกสารนะคะห้าอย่างนะคะ เป็นภาพไว้ในมือถือนะคะหนึ่งภาพบัตรประชาชนเจ้าของกรรมสิทธิ์ หรือผู้ครอบครองรถยนต์ สอง ภาพป้ายภาษีที่ยังไม่หมดอายุนะคะ สาม ข้อมูลรายการข้อมูลรถ ซี เอ็น จี นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลนะคะ ไม่ต้องเป็นภาพเตรียมข้อมูลเอาไว้นะคะ ข้อสี่นะคะ ภาพใบจดทะเบียนรถยนต์นะคะ เป็นสมุดเล่มสีฟ้านะคะ ข้อห้า ภาพสติ๊กเกอร์ ซี เอ็น จี ที่ผ่านการตรวจแล้วเท่านั้น โดยภาพนี้เน้นย้ำว่าต้องเป็นภาพสีเท่านั้นนะคะ โดยสีที่ถูกต้องตามกฎหมายคือสีขาวเขียวนะคะ ดังรูปภาพนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องเป็นสติ๊กเกอร์ที่เขียนว่ารถใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี นะคะ ถ้าเป็นคำว่าถังมานะคะ จะไม่สามารถสมัครได้ โดยถ้าทุกท่านยังไม่พร้อมก็เตรียมเอกสารให้ครบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสมัครพร้อมกัน หากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เริ่มกรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ได้เลย โดยสามารถกรอกได้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจนถึง เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขั้นตอนการสมัครมีขั้นตอนง่ายๆ สิบ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสิทธิประโยชน์กลุ่มรถโดยสารสาธารณะ ดอท คอม นะคะ หากท่านใดไม่สะดวกพิมพ์นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ หลังจากที่ท่านเข้าสู่เว็บไซต์ได้แล้วนะคะ ทุกท่านจะเห็นภาพหน้าจอทางด้านขวานะคะ ให้ทุกท่านเลือกลงทะเบียนบัตรสิทธิประโยชน์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกท่านเลือกคำว่าบุคคลธรรมดานะคะ ถัดมานะคะ ให้ทุกท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ที่ลงทะเบียนที่เป็นเบอร์มือถือของท่านสำหรับการลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ เพราะระบบของเราจะทำการส่งรหัส โอ ที พี เข้า เอส เอ็ม เอส ในมือถือของเบอร์ที่ท่านกรอกนะคะ โดยเบอร์โทรศัพท์หนึ่งเบอร์นะคะ เท่ากับหนึ่งสิทธิ์นะคะ หลังจากที่ท่านได้รับการยืนยัน เอส เอ็ม เอส ตัวเลข โอ ที พี มาแล้วนะคะ ก็ให้เอาเลข โอ ที พี นะคะ มากรอกในช่องว่างทางด้านซ้ายมือนะคะ และกดยืนยันรหัส โอ ที พี นะคะ หากท่านกรอกถูกต้องจะเห็นภาพด้านขวามือว่ายืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ เราจะไปในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการกรอกข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลรถของท่านนะคะ โดยให้กรอกให้ครบทุกช่องนะคะ โดยเฉพาะช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะคะ ภาพแรกที่จะมาอัปโหลดก็คือภาพถ่ายนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะคะ ให้อัปโหลดใน รูปทางด้านขวามือนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ให้ท่านเลือกข้อมูลประเภทรถของท่านให้ถูกต้องนะคะ หลังจากเลือกแล้วนะคะ ก็ให้กรอกข้อมูลรายการข้อมูลรถ ซี เอ็น จี นะคะ โดยกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ และอัปโหลดภาพภาพแรกนะคะ ก็คือภาพป้ายภาษีรถยนต์นะคะจากภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สองนะคะ ก็คือใบจดทะเบียนรถยนต์นะคะ ภาพที่สามนะคะ ก็คือสติกเกอร์ ซี เอ็น จี ที่ผ่านการตรวจแล้วนะคะ เน้นย้ำว่าเป็นภาพขาวเขียวนะคะ และเขียนว่ารถใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี นะคะ ถัดมานะคะ ให้ทุกท่านกรอกที่อยู่ตามทะเบียนรถนะคะ ไม่ใช่กรอกที่อยู่บ้านนะคะ เป็นที่อยู่ตามทะเบียนรถของผู้ขอรับสิทธิ์เท่านั้นนะคะ หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกท่านกดส่งใบสมัครนะคะ และหากท่านส่งใบสมัครเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะคะ ระบบจะขึ้นหน้าจอว่าท่านสมัครสำเร็จนะคะ นี่คือสิบขั้นตอนนะคะ ในการสมัครบัตรส่วนลดนะคะ แต่หลังจากที่ท่านสมัครสำเร็จแล้วนะคะ ให้ทุกท่านรอรับ เอส เอ็ม เอส นะคะ เข้าเพื่อเข้ามายืนยันตัวตนนะคะ หากท่านยังไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ อย่าเพิ่งเข้ามาที่เซียร์รังสิตนะคะ ให้ทุกท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส ก่อนนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะทางปตท.จะต้องตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะคะ แต่หากท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เข้ามายืนยันตัวตนที่เซียร์รังสิตตามวันและเวลาที่ปรากฏใน เอส เอ็ม เอส นะคะ โดยจุดยืนยันตัวตนนะคะ จะอยู่ที่ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตจังหวัดปทุมธานี ชั้นสาม หน้าร้าน ไอ ที City นะคะ หรือสังเกตตามในภาพด้านขวามือได้นะคะ โดยสามารถมายืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ห้า กรกฎาคม จนถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะคะ ขอฝากช่องทางการติดต่อการสมัครบัตรสิทธิประโยชน์นะคะ ที่เบอร์ฮอตไลน์ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ แปด เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หรือสามารถแอดไลน์ โอ เอ มาได้นะคะ แอท พี ที ที เอ็น จี วี Benefit Card ขอเน้นย้ำว่าสองทางนี้สำหรับการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสมัครบัตรสิทธิประโยชน์เท่านั้นนะคะ แต่หากท่านต้องการดูข่าวของเราข่าวสารของ เอ็น จี วี เพิ่มเติมนะคะ สามารถ แอดไลน์ โอ เอ ของเรามาได้นะคะ ที่ แอท พี ที ที เอ็น จี วี นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านซ้ายมือนี้ได้เลยนะคะ หรือหากต้องการค้นหาสถานีบริการ เอ็น จี วี ปตท.นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านขวามือนะคะ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน พี ที เอ็น จี วี ได้นะคะ ก็วันนี้ขอฝากทุกท่านไว้แค่นี้ ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ